ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ คาบ้านฉ่ำๆแฟนบอลจะหมดศรัทธากันแล้ว อะไรกันครับเนี่ยแมนยูไนเต็ดตอนนี้ทั้งทีมเต็มไปด้วยรุ่นเดอะ เดอะหมุน เดอะเสย เดอะรั่ว เดอะพรุน เดอะบ่น เดอะเฉื่อย เดอะดื้อ เดอะถอย เดอะมุ่ง เดอะพลังจิต เดอะจ็อกกิ้ง ที่ควบคุมโดยเดอะเทนฮากอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe ให้กับเดอะตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ และโปรดอย่าจำสับสนตัวเทพฟุตบอลมีเพจนี้เพจเดียว ช่องนี้ช่องเดียวไม่เกี่ยวกับใคร ฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ เอริกเทนฮากกำลังทำให้แมนยูไนเต็ดกลายเป็นทีมกลางตาราง กล้าแพ้ทุกทีมคาบ้าน ไม่มีใครเกรงกลัวอีกต่อไปแล้ว ความเข้มขลังของตราสโมสรกำลังโดนคุกคามแมนยูไนเต็ดไม่มีทรงอย่างน่าเหลือเชื่อ เละเทะช่ำๆกำลังป้อแป้ ทางบอลแย่มาก ทางหลังบ้านก็เละเทะ นี่คือการสร้างสถิติใหม่ที่น่าอดสูที่สุด เกมการเล่นหนืดเฉื่อยเหมือนนักเตะไม่ไว้ใจกัน ไม่มีพลังดันไปข้างหน้าพะวงกลัวกันไปหมดว่าใครจะพลาด ไอรูปเกมแบบจับขึงพืชแล้วดานหน้าฆ่าไม่เลี้ยงไม่มีอีกแล้ว สกอร์ที่ได้มาจากความสามารถเฉพาะตัว นักเตะไม่มีทีมเวิร์กสโมสรแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นทีมธรรมดา เรื่องของโอนาน่ายังชัดเจนว่ายังไม่พร้อม เขาจะเก่งเทพแค่ไหน เป็น playmaker ในตำแหน่งนายประตูยังไง ไม่พร้อมก็คือไม่พร้อม เทนฮากก็ดันทุลังเอาลงอยู่นั่นแหละ มันคือภาพในหัวที่ปรัชญาฟุตบอลของเขาต้องเล่นแบบบิวอัพ เดเคอาร์ไม่ตอบโจทย์เพราะแกเป็น shot stopper ซึ่งโอนาน่าก็ไม่เคยมอบอะไรแบบนั้นให้ได้ แม้กระทั่งการเล่นด้วยเท้าก็ตาม มันก็ยังอีหยังวะ ดูแล้วแกนตา ยืนตำแหน่งในการเซฟห่วยแตก บอลยิงมาสูงหน่อยเป็นตุง ยิ่งเล่นยิ่งรั่วไว้ใจอะไรไม่ได้เลย แบบเลยอ่ะ การให้สัมภาษณ์ของเทนฮากแต่ละครั้งเนี่ยก็ชัดเจนว่าหนุนหลังนัยยะว่าสร้างความมั่นใจ แต่ในทางกลับกันยิ่งปล่อยลงเท่าไหร่ ยิ่งโอเท่าไหร่ ยิ่งฝืนเท่าไหร่ ก็เห็นได้ว่าความมั่นใจที่ตามหานั้นสลายไปแล้ว ต้องปรับจูนกันมหาศาล เรื่องแบบนี้ผู้สันทัดกรณีแจ้งว่าเทนฮากผิดเต็มๆสลาตันอิบราฮิโมวิชออกมาพูดว่าเทนฮากใช้วิธีการกับที่เขาทำกับอาแจกที่แมนยูไนเต็ดสองคลับนี้ต่างกันลิบลับ ทั้งตัวผู้เล่นและวิธีคิดอาแจกอุดมไปด้วยนักเตะดาวรุ่ง แต่ที่แมนยูไนเต็ดนั้นไม่ใช่ ที่นี่คือที่ของสตาร์ต้องมีชื่อกันมาบ้าง เทนฮากใช้วิธีคิดแบบทีมเล็ก และนำมาใช้กับทีมใหญ่ เทนฮากต้องการสร้างทีมในแบบของเขา เขาเด็ดขาดกับโรนัลโด ผลต่อมาคือลีกซาอุบูมในระดับปรากฏการณ์เขาไม่ต่อสัญญากับดาบิดเดเคอาซึ่งตอนนี้แกยังเป็น free agent ถ้าแกเปิดทีวีดูแมนยูเล่นคงอารมณ์แบบ <laughs> เป็นไงล่ะ ทิ้งกูเองนี่ โอนาน่ากำลังมีปัญหา โอนาน่ากำลังอยู่ในฝันร้ายในอาชีพ เทนฮาก drop King of Content แฮร์รี่แม็กไกวร์และยึดปลอกแขนกัปตันทีม ตอนนี้คิงแฮร์รี่เลยลอดตัวไป ไม่ต้องตกเป็นเป้าโจมตี เพราะไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้ว แกเชือดจาดอนซันโชแบบกลางสี่แยกใส่กันออกสื่อ ตอนนี้ก็ยังงอนกันอยู่ และเชื่อได้เลยว่ายากที่จะต่อกันติด ผู้เล่นที่เอ่ยไปเหล่านี้คือระดับสตาร์ การปฏิบัติของเทนฮากแบบนี้ครับ ในมุมมองของบอสนั้นถือว่าเด็ดขาด แต่ในทางกลับกันมันก็อาจจะแสดงให้เห็นว่า หรือจริงๆแล้วเทนฮากปกครองสตาร์ไม่ได้เอง เพราะเรื่องการจัดการสตาร์มันคือทั้งศาสตร์และศิลป์ และอีกปัญหาหนึ่งของเทนฮากที่ทำให้เคมีในทีมไม่ค่อยดี ก็คือแกเน้นเด็กเส้น เน้นตัวที่เคยปกครองมาก่อน จนทำให้ผู้เล่นบางคนเนี่ยไม่พอใจ ก็เลยทำให้มีแฟนบอลที่ไม่ประสงค์จะออกนาม เรียกแกว่าเดอะเอียง แมนยูไนเต็ดฟอร์มแย่มากเป็นประวัติการณ์ ลงเล่นตั้งหลายนัด แต่แพ้มากกว่าชนะ เทนฮากต้องรับผิดชอบ เพราะมันคือเนื้องานของเขาเต็มๆ นัดที่เป็นตำนานก็มี แพ้แมนซิตี้ หกสาม แพ้ลิเวอร์พูล เจ็ดศูนย์ อันนี้เรียกว่าโจ๊กโดนระเบิด ที่จะพูดกันต่อไปเป็นตลอดกาล แพ้เซบีย่าด้วยประตูรวม ห้าสอง เรื่องความพ่ายแพ้แบบนี้ แฟนแมนยูบอกกันตรงๆว่ามันน่าอับอายยิ่งนัก ล่าสุดกับการแพ้ทีมจากตุรกีอย่างกาลาตาสลาย ยิงนำได้แต่ปิดเกมไม่ได้อีกครั้ง และในเกมนี้มีคนต้องรับผิดชอบในผลงานตัวเอง โอนาน่ากลายเป็นแพะที่ไม่ใช่ The Greatest of All Time แต่เขากลายเป็นแพะรับบาปในแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เทนฮากฝืนใช้เขา มันคือการเลือกของโค้ช มันคือเนื้องานที่ต้องกำหนดทิศทางของเกมการเล่น ตั้งแต่ตอนซ้อมวางแผนเลือกผู้เล่น ให้สัมภาษณ์การแก้เกมมันมีผลถึงในสนามทั้งหมด ถ้ามองในมุมที่ปราณีกับผลงานของเทนฮากหน่อย จะพบว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีผู้เล่นเจ็บเยอะมาก แผงหลังนี่รั่วทุกจุด มาร์ติเนสกับลุคชอไม่อยู่ทั้งคู่ เรื่องแบบนี้มันก็มีผลครับ มันใช้งานคนที่มีได้อย่างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันมีเพดานในการทำงาน มีข้อจำกัดที่แก้โจทย์ได้ยาก ผู้เล่นบางคนก็มีปัญหานอกสนาม อันโตนี่ก็กำลังเคลียร์ปัญหา ยังไม่นิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซานโชตอนนี้พักก่อน ยังไม่ต้องมาพบกัน เคสนี้แฟนบอลบางส่วนเห็นด้วย และคิดกันว่าซานโชไม่น่าจะเคยฟังซิลลี่ฟูล เพราะไม่รู้จักโตสักที กรีนวูดก็แยกกันไป ตอนนี้ไปอยู่เกตาเฟ่ ทีมเสียตัวรุกเล่นได้ไปแบบไม่น่าจะเสีย แผนการเล่นมันก็เลยแปลกๆ บางทีดันบูโน่ไปเล่นสูง บังบัตรตัวตัดเกมที่ลงมาช่วยเกมรับ ก็ต้องปรับมาเล่น invert fullback มันก็ฝืนไปหน่อยครับ เกมรับโอเคแหละ แต่คนที่เล่นแบ็คได้ดี มันต้องแบ็คอาชีพ บังบัตรยังไม่ตรงสาย การเล่นยังสับสน และยังไม่คลิกกับตำแหน่งที่ว่ามากนัก แต่อย่างน้อยแกก็ยังมีความพยายามครับ อะไรพวกนี้มันทำให้นักเตะกล้ากล้ากลัวๆที่จะเล่น ติดติดขัดขัดไปหมดในทุกภาคส่วนของสนาม ไหนจะปัญหาเรื่องการเล่นแบบอมบอลของแรดฟอร์ดอีก มีแฟนบอลบางท่านเคยเปรยไว้ว่าหากใช้แรดฟอร์ดเป็นตัวหลักแมนยูไนเต็ดจะกลายเป็นทีมธรรมดา เพราะแรดฟอร์ดไม่นิ่งสักที และใช้โอกาสเปลืองมาก ซีซั่นนี้จะเลี้ยงเข้าโกลให้ได้ นี่ก็อีกคนที่ไม่น่าจะเคยฟังเพลงจากคณะโซคูเพราะอันนั้นน่ะเลี้ยงส่งแต่อันเนี้ยเลี้ยงไม่ส่งกลายเป็นเดอะมุ่งไปซะอย่างนั้นตอนนี้มีแต่ร่างโคลนฟานิตลอยไอ้หนูลามุสฮอยลุนที่ขยโยกทั้งเกมแบบไม่มีเบื่อมันเป็นเรื่องของ passion และความกระหายฮอยลุนบ้าระห่ำและเริ่มกล้าบุกเข้าไปยิงอย่างอุกอาจน้องคือความสุขหนึ่งของแฟนแมนยูไนเต็ดตอนนี้ครับ การนาโชยังพอเริงร่าได้บ้างในสนามทั้งที่เวลาค่อนข้างน้อยเมสันเมาส์ก็เริ่มเครื่องติดแล้วส่งสัญญาณที่ดีออกมาเรื่อยๆเลกิลอนก็แสดงความมุ่งมั่นลุยดะลุยแหลกลุยไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ยังดีครับในบรรยากาศที่แย่แบบนี้ยังมีคนที่มุ่งมั่นเล่นเพื่อตราสโมสรจริงๆการบริหารของเบื้องบนก็เป็นเรื่องที่น่าขบคิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะหมดเวรหมดกรรมกันสักทีมันส่งผลไปหมดจริงๆมันมีมวลพลังลบที่ปกคลุมสโมสรอยู่คาบ้านการเหมือนเป็นเรื่องปกติได้ยังไงทั้งที่การเล่นในบ้านมันต้องใส่ให้สุดต่อหน้าแฟนบอลค่อนแสนแบบนั้นเสียงเชียร์มันต้องปลุกเร้ากว่าออกไปเยือนอยู่แล้วแต่ก็อย่างที่เห็นตอนนี้เทนฮากเก้าอี้เริ่มร้อนเพราะแฟนแมนยูไนเต็ดที่ไม่ว่าอยู่แห่งหนใดบนโลกใบนี้ก็เริ่มหมดศรัทธาจากเขาไปบ้างแล้วเพราะบอลทรงนี้ดูแล้วเหนื่อยใจเริ่มมีความไม่มั่นใจในฝีมือและไม่เชื่อว่าจะพาให้แมนยูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกนักเตะกำลังขวัญเสียแฟนบอลก็กำลังหัวเสียกับวิธีการของเทนฮากไม่มีรูปทรงการเล่นที่ชัดเจนเงียบระเบียบจัดนักเตะหลายคนไม่มีใจเจ้าของสโมสรไม่ได้รักสโมสรจริงๆนี่คือปัญหาหลักๆที่ทำให้แมนยูไนเต็ดตอนนี้ช่ำๆกันไปเลยขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ